ทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าผมเนี่ยกินผลยางเข้าไปแล้ว ผมจะกลายเป็นลูฟี่ทันที และแถมไม่ได้เป็นลูฟี่ธรรมดาด้วยนะครับ ผมจะกลายเป็นลูฟี่เกียร์5หรือว่าลูฟี่ร่างนิกะนั่นเองสำหรับใครที่งงนะว่าคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันจะอธิบายไง แต่คนที่ดูวันพีชคงจะรู้นะฮะถ้าใครไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวเรามากินเลยดีกว่า ร้าน KHANTHEP บริการจำหน่ายบัตร Roblox gift card ราคาถูก และยังมีบริการกดผลกด game pass และไก่ตันราคาถูก แถมไก่ตันเขายังมีให้เลือกตั้งแต่ V1 V2 V3 ถึง V11 กันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวไม่ได้มีดีแค่นี้ KHANTHEP ยังมีบริการรับเติมเกม ROV PUBG Free Fire และอื่นๆอีกมากมาย หากท่านใดสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคเอาผลยางออกมาเลยทุกคน ดูนะทุกคนผมกินเลยปึ๊บ ตอนนี้กินไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นไหม ผมใช้ผลยางไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองรีตัวกันมากด
Okay.
reset ปึ๊บ เฮ้ย เห็นไหมทุกคนพี่บอกแล้วนะฮะว่าพี่เนี่ยไม่ได้โม้ดูดิเป็นเทพนิกะจริงๆนะทุกคนดู โอเคนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นลูฟี่เกียร์5กันหรือง่ายก็คือวันนี้จะมาเล่นผลยางให้ทุกคนดูกันนะฮะจริงๆผลยางเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าใครโดนผลยางจับไว้ได้เนี่ยตาย
Okay.
100% ผมบอกเลยเพราะว่าผลยางโหดมากนะฮะความเป็นจริงโอเคเดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะฮะผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะฮะผลยางก็เล่นไปแค่ไม่กี่ครั้งอะครั้งเดียว2ครั้งมั้งสำหรับที่จะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นหอกสไปกี้นะฮะก็จะเป็นคู่กับหอกสไปกี้แล้วก็เป็นหมัดก๊อตนั่นเองหอกสไปกี้เอาไว้ดึงมา combo นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหา
Okay.
PVP กันดีกว่าโอเคตอนนี้มี4ล้าน3ล้าน3ล้านอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันนะไปหมกตัวกันอยู่ตรงไหนวะทุกคนอยู่ไหนกันหมดวะทุกคนเราต้องใช้ผ้าคลุมคาตาคุริช่วยมองนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมเจอมารีนอยู่ตรงนู้นนะฮะนี่คนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรวะทุกคนดูดินะทำอะไรวะโอเคเราไปเกียร์2ก่อนแล้วกันอย่าลืม เขาทำอะไรวะทุกคนดูดิ เฮ้ยผลพระด้วยเฮ้ยเปิดเลยก็สแมัชชื่อเอ้า ออกมาข้างนอกโอ้มืดตึ๊บเลยวะทุกคนมานี้ อุ้ยเช็ดเช็ด อ๋อโน ฮึบ เฮ้ย เราเสียเปรียบนะถ้าเราอยู่ข้างใน ไปข้างล่างเลยแล้วกัน มาดิ ปึ๊บ ตายโอ้ทุกคนผมบอกเลยถ้าไม่แปลงร่างนะโคตรเสียเปรียบอะเพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะเราทำอะไรไม่ได้เลยโหดูดิอันนี้เป็นลูฟี่เกียร์5ของจริงเลยทุกคนดูดิแล้วพวกค่าหัวที่เหลือไปไหนหมดวะเฮ้ยมี15ล้านเข้ามาเว้ยทุกคนฮึบ มานี่แล้วก็ต่อยปุ๊บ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 อย่างนี้ผมบอกเลยเรียบ เป็นไง15ล้านก็เอาไม่อยู่นะเจอเทพนิกะเข้าไป นี่ไง อะไรน้องเฮ้ย เฮ้ยมีคนมาแจมมี2คนนะตอนนี้ ผมไม่ค่อยอยากสู้ทีละ2คนเท่าไหร่วะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ไหวนะ ออกมาก่อนเฮ้ย เฮ้ย no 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 แล้วเล่นผลยางต้องเน้นจับนะแล้วก็ผลยางอีกอย่างหนึ่งคือไม่โดนปืนทุกคนดูดิ มานี่เอ้าเจอขาด อีกแล้วเช็ด หนีก่อนเช็ดโอ้ no โอ้ไม่ อย่าโดนลุมไว้ทุกคนดูดิเฮ้ยทีละคนดิดูดิเฮ้ยมันลุมอ่ะดูดิ เฮ้ยดูดิมันลุมอ่ะทุกคนโอ้สภาพ ลุมก็ไม่เล่นนะโทษทีแล้วกันไปดีกว่าไม่อยากเล่นกับพวกลุมนะย้ายดีกว่า เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีเซิร์ฟนี้มี มา อ้าวมานี่มานี่มานี่เฮ้ยทีละคนดิ เอาเฮ้ย มานี่ มานี่ต่อย โอ้โหหลุดโอ้แม่งเอ้ยทุกคนหลุดพลาดไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะมันดังยืดเฮ้ยไปไหน นี่ไง เฮ้ยทุกคนผมเจอเผ่าสกายอย่างนี้จับไม่ได้นะถ้าเผ่าสกาย เอาตัวอื่นก็ได้ มาตัวนี้ก็ได้มา เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้เชิด เฮ้ยมันลาดโอ้โหเผ่าสกายไอ้นี่มันลาดโอ้โห มานี่ ไปไหน ลาดเนี่ยลาดไม่ได้เท่น้องมานี่เฮ้ยมันบินหนีโอ้โหดูสภาพมัน โอ้โหดูมันบินหนีโอ้โห โอ้โหเขากระโปกเลย ไปไหน มานี่ไปไหน นี่แน่ ไปไหน ไปไหน นี่แน่ผมบอกเลยไม่มีใครไหวกับผมหรอกถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะจริงไม่ค่อยอยากโม้เท่าไหร่หรอกเฮ้ยแต่ตรงนู้นมีเวลตันอยู่เหมือนจะเป็นผลสายฟ้าด้วยนะ เอ้าเปิดไปเนี่ย เปิดเหรอวะเหมือนจะไม่เปิดไม่มีใครแล้วเหรอมีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยมีเปิดเหรอวะ เปิดไปเนี่ยเฮ้ยเปิด เฮ้ย ผมต้องคอมโบให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งแล้วว่ะ
Okay.
โอ้โหไม่โดนไม่ถึง จะข้ามได้ไหมเนี่ยวันนี้สแมัชชื่อแคนนอนปึ้มไม่โดน เฮ้ยจะโดนลัดจะโดนลัดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ได้มานี่ มานี่ ไปไหน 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 แม่งเอ้ย skill C cooldown มึงจะไปไหนตาย โง่ เฮ้ยเปิดยังเฮ้ย อ๋อโอเคเปิดแล้วได้ ไปดิ เฮ้ยไปไหนโอ้โหไวเหลือเกินมึงมานี่ มานี่โดนแค่นั้นแหละ จบ ตายดูดิผมบอกเลยนะทุกคนถ้าจับได้จบแน่นอนสแมัชชื่อ ตาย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  มาดังยืด เฮ้ยข้างบนข้างบนเวล 2,000ข้างบนเวล 2,000 ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย สายผลเหรอ มานี่ ต่อย อุ้ย พระมันตัวใหญ่ครับทุกคนมัน ยากว่ะ แปลงร่างเลยแล้วกัน ต่อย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  โอ้ภาพไม่เห็นนิดนึงนะทุกคนตาย ดูดีโดนต่อยเฮ้ยอะไร มานี่ ไปไหนตาย จบ ง่ายชิลเฮ้ยใครวะเนี่ยคนใหม่คนใหม่ เฮ้ยผลเฟิร์กผลเฟิร์ก มานี่ ไปไหนต่อย ตายดูดิทุกคนจับได้คือจบแน่นอน เฮ้ยมีคนตีกันตรงนี้มีคนตีกันตรงนี้มีคนตีกันตรงนี้เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย ทำอะไร มานี่ ต่อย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 ผมพูดอะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่โดนสแมัชชื่อ มัดปืน อย่างกระติกอย่างยืดเอ้ยไม่โดน ปึ๊บ ทำอีก ตาย จบง่ายๆทุกคนไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะมีใครกล้ามา PVP กับผมอีกหรือเปล่าตอนนี้เหมือนผมว่าไม่น่ามีแล้วนะไม่มีใครออกมาแล้วนะ เจเวลตันเจเวลตัน เจเวลตันเจเวลตันไปไหน เฮ้ยกดผิดเอ้าเมื่อกี้กด skill ผิดจะกด skill ฮอกดิแมน มานี่ smash ชื่อ เหมือนคนนี้จะ ไม่ค่อยเก่ง PVP เท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยวมีโยรุนะ มานี่ ต่อย ดูดิ จับได้โคตรเลยเนี่ยเฮ้ย เปิดฮาคิได้ เปิดฮาคิหลบ เปิดฮาคิหลบงั้นหรือหนักกระติก เจ็ดจังยืด อ้าวแปลงร่างเผ่าสกาย เผ่าสกายมานี่เผ่าสกายแน่ ตายเผ่าสกายก็เอาไม่อยู่นะฮะ <laughs> เฮ้ยเปิด PVP อีกเปิด PVP อีกอะไร มานี่ ต่อย รัวๆปึ๊บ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  อุ้ยไม่โดนสแมัชชื่อ มา ปึ๊บ ไปไหนหือเรียบร้อยเฮ้ยใครมาคิดจะมาบอกกับพี่เหรอน้อง เฮ้ย ผลนวดดำผลนวดดำ เอ้าเฮ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ยไม่ได้ละเหมือนจะลุมเหมือนจะโดนลุมนะตอนนี้
Okay.
มาดิ โดนลุมแน่ โดนลุมแน่ เฮ้ยโดนลุมจริงโดนลุมจริงทุกคนโดนลุมจริง ไปไหนอุ้ย ฮึบ ผมบอกเลยกีตาร์ไม่มีทางทำอะไรเราได้นะเพราะว่า มึงจะไปไหนเฮ้ย อะไรน้อง อะไร ตายไอตัวไปไหนละไอตัวไปไหนแล้ววะเอ้าอีกตัวหายไอตัวผลสายฟ้าหายไปไหนวะเอ้าหายไปแล้วแล้วก็ออกกันหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยทุกคนโอเคนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างสำหรับผลยางนะถือว่าโหดกันเลยทีเดียวถ้าสำหรับคนที่แม่นๆหน่อยนะจับได้ก็คือสามารถ
Okay.
combo จนตายได้เลยสามารถ one shot ได้เลยเอาง่ายๆนะสำหรับผลยางโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคงมีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time ครับผมบ๊ายบาย
今は一人闇をさまようだけ。